ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดท
ให้เดท รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง และตอนนี้ผมเชื่อว่า The Choice ของเราทั้ง 4 คนก็ยิ่งกว่าจริงซะอีก
แล้วบางคนเนี่ยหน้าตาไม่น่าได้ลูกทีมสวยขนาดนี้
เดทในฝันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนทีมละ1คู่1คู่1คู่ แต่จะเป็นยังไงนั้นเราก็ต้องมาหยุดความสัมพันธ์กันก่อนในช่วงนี้กับช่วง Speed Choice เดี๋ยวเราจะให้สาวๆของคุณออกมายืนเรียงแถวกันเลยนะครับผมและจะมาทำความรู้จักโดยการมีโอกาสให้คุยทำความรู้จักกันให้มากที่สุดภายในเวลา 15 วินาที ฟังดูน้อยแต่จริงมันมากกว่าที่คิด
มันอาจจะได้อะไรมากกว่านั้น
บางทีการตัดสินใจของเรามันอาจจะพลิกล็อก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมทีมทักครับขอเชิญน้องปูเป้น้องติติและเลนเลนครับ
และทีมคุณนิกกี้นะคะ ขอเชิญคุณเล็กซี่ คุณอุ่นรักและคุณทิฟฟี่ค่ะ
ทีมเห็นนะครับผมขอเชิญน้องเดียดี้น้องนาเบและน้องจี้ครับ
และสุดท้ายนะคะ ทีมคุณเอนะคะ ขอเชิญคุณเหมือนฝัน คุณใบหยกและคุณแอร์ค่ะ โอ้โห
ไม่น่าเชื่ออย่างที่เฟิร์นว่าจริงๆ
ผมมาไม่ต้องกลัว
ไม่มีอะไรด่างพร้อยเลย
แต่ละคนตอนแม่ท้องนี่กิน
อ่ะ15 วินาที ทำความรู้จักกัน The Choice สามารถถามสาวๆได้ แต่ว่าสาวๆเองก็ถาม The Choice กลับได้เหมือนกัน ถามกันไปตอบกันไปถามกันไปตอบกันไปให้ได้มากที่สุดภายใน 15 วินาที ถ้าพร้อม เริ่ม
พี่แท็กคะถ้าได้ปลาอย่างหนูไปเลี้ยงเนี่ยพี่จะเลี้ยงในตู้ปลาหรือว่าจะเลี้ยงในอ่างดีคะ
เลี้ยงในอ่างครับผมพี่ชอบลงอ่าง
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วถ้าพี่พาน้องไปกินข้าวน้องชอบทานอาหารแบบไหนฮะ
ได้ทุกประเภทเลยค่ะแล้วตามใจพี่แท็กเลยค่ะ
ชอบบนรถหรือว่าชอบ
บนรถค่ะ
พี่นิกคะพี่นิกกี้ชอบ adventure ไหมคะ
ชอบครับแม่
เดี๋ยวน้องจะพาไปค่ะไปเล่นกันนะคะ
ได้เลยแม่ แม่แล้วถ้าเกิดเราเป็นแฟนกันเพื่อนผมบอกว่าโหนิกกี้แฟนหน้าแก่มากเลยแม่จะรู้สึกไงบ้างครับ
เดี๋ยวแม่ไปทำ baby face ค่ะ เพื่อลูกนะคะรักค่ะรักค่ะแม่ทำเพื่อลูกทุกอย่างเลยนะ
พี่เหมคะพี่เหมชอบออกกำลังกายส่วนไหนมากที่สุดคะ
หน้าท้องครับ แล้วเดียดี้ครับ ถ้าเกิดเดียดี้ได้สอนพี่ออกกำลังกายเดียดี้อยากให้พี่ออกกำลังกายส่วนไหนครับ
ซิกแพคหน้าท้องเหมือนกันค่ะ
ใจตรงกันเลย แล้วถ้าเกิดไปกินข้าวเนี่ยอยากจะให้พี่ทาน
พี่เอ๋จะมาลูกทุ่งเยอรมันฮันสเลิฟ sexy ไหมคะ
โอ้โหไม่ต้องห่วงพี่ไม่เลือกจ้ะ พี่จะถามว่าไงถ้ามีคนบอกว่าเราสองคนไม่เหมาะสมกันน้องจะว่าไง
หนูว่าเราเหมาะสมกันนะคะอยู่ที่คนมองค่ะ
จริงจ้า
พี่แท้คะขายาวๆเรียวๆอย่างเงี้ยพอจะขี่มอเตอร์ไซค์กับพี่ได้ไหมอะคะ
ขี่ได้ครับผมน้องกลัวท่อมอเตอร์ไซค์ไหมครับ
ไม่กลัวหรอกค่ะเพราะว่าชอบขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะแล้วหนูเป็นแฟนคลับพี่มาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่พี่จะไปเป็นแฟนขับรถให้หนูอะคะ
เลิกรายการแล้วเจอกันเลย
ปกติพี่ไม่เต็มอยู่แล้วอย่างนี้นะคะถ้าพี่ออกเดทกับคนที่ไม่เต็มยิ่งกว่าพี่จะรู้สึกไงคะ
โอ้ชอบมากครับชอบคนเพี้ยนๆเหมือนกันครับ
เพี้ยนขนาดไหนคะ
โอ้เพี้ยนแบบนี้ชอบเลย
ไปศรีธัญญากันไหมคะ
โบกแท็กซี่เลยอุรักอุรักแล้วถ้าเกิดไปกินข้าวที่คอนโดอยากทำเมนูอะไรให้นิกกี้กิน
อะไรก็ได้ค่ะ
ไอ้ขั้นเขาดื้อไอสิตีเขาบอ
ฮะ
ขั้นเขาดื้อไอสิตีเขาบอ
ตี
อย่าตีเด้อเขาสิอิไตโย
เฮ้ยคันแม่ไอบอกว่าเฮาบ่ควรคบกันนี่เจ้าสิบอกแม่ไอว่าจังได
อย่าปิดกันโอกาสเลยจ้า ไอ้
พี่เอชอบกินลำไยไหมคะ
โอ้ชอบมากเลยจ้ะ
ลำไยลำพูนขาวมากเลยนะคะ
พี่อยากกินยันเปลือกเลยถ้าพี่ถามเราว่าง่ายๆเลยถ้าพี่เขาบอกว่าเราเป็นเมียน้อยพี่คนที่8ของพี่เนี่ยเราจะว่าไง
ว่าไปเรื่อย พี่จูก้า
เหรอถ้าพี่
เป็นดีเจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชอบเพลงอะไรครับ
ชอบเพลงแบบสแกนแล้วค่ะ
ถ้าสมมติเราเจอกันแล้วเราไปเดทกันคุณจะเปิดเพลงอะไรให้ผมฟังครับ
เปิดเพลงแล้วนะเรามาเต้นยกๆด้วยกันรถบัมรถบันดีกว่าค่ะพี่
แล้วเสื้อผ้าล่ะครับ
ไม่ต้องใส่ค่ะ พี่นิกกี้คะ พี่นิกกี้ชอบโยคะท่ายากหรือท่าง่ายคะ
ชอบท่ายากครับ
ดีค่ะ
แล้วถ้าเกิดอยากสอนท่ายากอยากสอนท่าอะไรให้ผมครับ
ได้ทุกท่าเลยค่ะ
ได้ทุกท่าเลย
ใช่ค่ะ
จัดไป อาจารย์
ถ้าเกิดผมเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งคุณจะกินผมตรงไหนก่อนครับ
กินทั้งหมดเลย
แล้ว
พี่เหมรักสัตว์ปะคะ
รักมากครับ
ชอบอะไรที่สุดคะ
ชอบสุนัขครับ
ที่บ้านเลี้ยงปะคะ
ไม่เลี้ยงครับ
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่า
พี่จะร้องเพลงแล้วให้เอ๋เต้นเต้นได้ไหม
พี่ชื่อเอหนูชื่อแอร์ค่ะ
แอร์จะแอร์เต้นได้ไหมจ๊ะ
ได้
เต่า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 พี่สิขาตีตีเดินมากันแต่ผมปั๊บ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 เอง
โอ้โห
จำชื่อ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวๆแล้วก็ The Choice ของเราทั้ง4คนครับ
น่ารักน่ารัก
ครับผม
ตกลงคุณชื่อแอร์แล้วน้องก็ชื่อเอ๋ใช่ไหม
ก็คือเห็นน้องเขียนป้ายว่าเอ๋อะ
เอ๋ก็คือชื่อคุณไงว่าเขาเป็นทีมคุณไงเอ๋อะ
คุยกันไปเรียบร้อยแล้ว15 วินาทีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างบางคำถามคำตอบที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้คลิกเฮ้ยคนนี้เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะทำไมวะ จนเราถึงคิดได้ว่าเราจะหยุดความสัมพันธ์กับใครเอาเป็นว่าเชิญทีมของน้องแท็กก่อนเลยนะครับเชิญน้องปูเป้ติตีและลินลินครับ นะครับ ในสามสาวนี้แท็กครับหลังจากที่พูดคุยกันไปแล้ว หยุดความสัมพันธ์กับสาวคนไหนครับ
เลือกยากนะพี่ โอเค ผม ขอหยุดความสัมพันธ์กับหลินครับ
ลิน
ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญสองสาวลงก่อนนะครับ เชิญครับ
ค่ะลินอยู่ก่อนค่ะ
แท็กครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีถึงหยุดความสัมพันธ์กับน้องหลินครับ
คือบอกตรงว่า3คนเนี่ยผมรักทุกคนนะแต่ว่ามันต้องเลือกตัดอะพี่แล้ว ผมว่าหลินเป็นคนที่อาจจะดู alert เกินไป
เขาดู alert เกินไป
หลินครับเขาหยุดความสัมพันธ์กับเราเรามีอะไรอยากจะบอกเขาไหม
ไม่เป็นไรค่ะหนูมีผัวอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
เชิญค่ะ
โอ้
ใช่พี่แท็กใจร้ายที่สุดเลย
มันเกิดอะไรขึ้นพี่แท็กเขาบอกหนูว่าอะไร
พี่แท็กบอกว่าน้องหลิน alert ไปอะค่ะ
น้องหลินนี่น่า alert
ใช่ออกจะเรียบร้อย คนอื่นอะแอบ เพื่อนก็อย่างนี้แหละพอเจอผู้ชายก็
แอบแบบทำเป็นเรื่องเบาๆนะคะสุดท้ายฝากอะไรถึงพี่แท็กหน่อยค่ะที่ไม่เลือกเรา
นอกรอบอย่ามาขอลาละกัน
อ้าวทีมต่อไปเลยครับ
ทีมคุณนิกกี้ค่ะขอเชิญคุณเล็กซี่คุณอุ่นรักและคุณทิฟฟี่ค่ะ
ครับ ไปเลยครับพี่เล็กครับทางนี้ครับพี่เล็กทางนี้ครับ นิกกี้คุณจะหยุดความสัมพันธ์กับ สาวคนไหนหลังจากที่ได้คุยกันไปแล้ว
ไม่น่าเลือกยากเลย
ลำบากใจมากครับ เสียใจเลยอ่ะ ขอ หยุดความสัมพันธ์กับ ทิฟฟี่ครับ
เฮ้ย
อ้าวถ้างั้นสองคนเดี๋ยวยังเขายังไม่ได้เลือกเราเขาแค่ตัดเราไปคนหนึ่ง เชิญข้างล่างก่อนแต่เรายังอยู่ต่อระวังนะครับเชิญครับเฮ้ยแล้วทำไมอยู่ดีหยุดความสัมพันธ์กับน้องทิฟฟี่ซะล่ะ
ครับเพราะว่า ถ้าเกิดแบบสัมพันธ์ต่ออะไรเงี้ยผมเป็นคนขี้หึงครับ ผมเป็นคนขี้หึงครับเขาเป็นคนที่แบบสรีระสวยงามอะไรเงี้ย
ไม่อยากให้ใครมามอง
ไม่ชอบให้คนอื่นมามองของของแฟนผมครับ เพราะว่า
ไม่ชอบให้คนมามองของของแฟนผมเพราะของของแฟนผมและแฟนผมเป็นของผม
ใช่ง่ายๆไม่ใช่ไปใครมามองนมแฟนล่ะ
นั่นแหละ
แล้วตัวคุณน่ะมองนมแฟนคนอื่นไหม
ประจำ
ก็เลยรู้จักนิสัยผู้ชายดี
ใช่
ทิฟฟี่คะ มีอะไรอยากจะบอกน้องนิกกี้ไหม
แล้วพี่จะเสียใจค่ะ
แล้วพี่จะเสียใจ
เชิญครับ
ซีไหมเราสนใจไหมรู้สึกยังไงบ้างพอเขาตัดความสัมพันธ์กับเรา
ก็ไม่ได้แคร์อะไรนะคะเพราะว่ายังมีต่อแถวอีกหลายคนค่ะ
เลือกตรงนี้ฝากไปถึงพี่นิกกี้เลยค่ะ
สวยเซ็กเอ็ก sexy ทิฟฟี่พี่ไม่เลือกงั้นพี่ก็ไปเลือกป้าเล็กซี่เป็นแม่พี่ละกันค่ะ
ต่อกันเลยครับทีมคุณเหมนะครับน้องเดียดี้นาเบะและจี้ครับ
เชิญค่ะ
เดียดี้ครับ คุณเหมครับ สามสาวสามสไตล์คนไหนที่คุณจะอยู่ความสัมพันธ์ด้วย
นาเบะครับ
นาเบะ
นาเบะงั้นเดี๋ยวเชิญสองคนลงก่อน
เชิญค่ะเดียดี้เชิญค่ะคุณจี้เชิญค่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เห็นพูดภาษาเดียวกันดีออกทำไมถึงไม่เลือกอะคะ
ก็เพราะว่าพูดภาษาเดียวกันเนี่ยแหละครับ
อ้าว
เพราะผมด่าลับหลังไม่ได้ไง
อ๋อ
บางทีผมเนี่ยผมอาจจะแบบเหมือนแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแบบขับรถไปแล้วแบบคุยกันไม่รู้เรื่องผมพูดภาษาอีสานเดี๋ยวเขารู้เรื่อง
ต่อดีกว่า
มีอะไรอยากจะคุยกับ
มีอะไรจะบอก
คุณเหมไหมครับ
ภาษาอีสานใส่ไปเลย
อ๋อไม่ดีกว่าค่ะหนูไม่แคร์ค่ะ
นั่นน่ะสิ
หญิงยุคใหม่
เชิญค่ะคุณนาเบะขอบคุณค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะน้องนางเบะ
ห่วยเขาว่าอีสานได้ปะค่ะ
เอามาสายนี้เหรอชอบตรงนี้แหละไม่เห็นหน่อยเร็วมันตัดความสัมพันธ์เราได้ยังไง
I don't care if you don't care me อ๋อ
สุดท้ายท้ายสุดอันนี้ต้องบอกว่า
ทีมตัวท็อป
Dream Team ของวันนี้
ทีมคุณเอ๋
เรามาดูกัน
คุณเหมือนฝันคุณใบหยกและคุณแอร์ค่ะ
ครับ เอาละสิ คุณ จะอยู่ความสัมพันธ์กับสาวคนไหนครับ
ผมขอหยุด นะครับ คบหาสมาคมกับ น้อง คุณแอร์ครับ
คุณแอร์
คุณแอร์ท่านสองสาวเชิญลงก่อนเลยครับ
ไก่แค่ไปจำชื่อน้องเขาผิดนิดเดียวต้องหยุดคบค้าสมาคมกับเขาเลยเหรอ
ถ้าเป็นแฟนกันจริงๆเนี่ยถ้าแฟนทำอะไรผิดพลาดให้ประเจิดประเจิดเนี่ยคุณจะต้องบอกว่าตามน้ำไปก่อน
อ๋อ
พอคุณพูดปุ๊บมันหักหน้าไง
หักหน้าไง
เรารู้สึกอาย
แล้วหน้าคุณเนี่ยหักไม่ได้ด้วยเพราะว่าหน้าคุณพรุนอยู่แล้ว
คุณแอร์คะ เขาบอกว่าเราไปหักหน้าเขา
แล้วเราว่าไง
เราว่าไงฮะ
ก็พูดเรื่องจริงนี่ค่ะ
เนาะ
เชิญคุณแอร์ขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะ
เขาบอกน้องแอลว่ายังไงทำไมเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าเราไปหักหน้าเขาค่ะ เพราะว่าเขาเรียกชื่อเราผิด
เอ้าก็คนผิดเขา
ใช่เขาเป็นคนผิดแล้วเขาก็ไม่ยอมรับความผิดแล้วเขาก็ยังมาว่าเราว่าเราผิดพูดแล้วขึ้น
ขึ้นเลยคะมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่เอ๋ไหมคะ
พี่เอ๋คะถ้าหากว่าพี่เอ๋ยุติความสัมพันธ์กับคนที่เห็นความผิดของพี่ แล้วบอกให้พี่รู้ว่าพี่ผิด อันนี้ก็เรื่องของพี่เถอะนะคะ ไปคบกับคนที่บอกว่าแบบพี่ผิดก็ผิดไปเถอะ
ตอนนี้เหลือทีมละ2ช่วงหน้าช่วงเดทในฝัน เดี๋ยวกลับมาดูครับว่าเดทในฝันของ The Choice 4 หนุ่มจะเป็นใคร สักครู่เดียวกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ